นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่เห็นไหมมันจะมี costume อะไรแบบนี้นะโผล่ขึ้นมาโดยที่ไม่สามารถซื้อได้ในเกม POE สอง นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันไปซื้อที่ไหนนะครับ แล้ววิธีการซื้อซื้ออย่างไรให้มันเข้าในส่วนของ POE สอง เพราะว่าวิธีการซื้อเนี่ยนะครับมันอาจจะซื้อจาก POE หนึ่ง แล้วไม่สามารถใช้ใน POE สอง ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ Sigma จะพาไป ดูวิธีเช็คนะครับว่า costume แต่ละ costume นะครับสามารถซื้อได้ที่ไหนแล้วซื้ออย่างไรให้ตรงกับ POE สอง นั่นเองครับ นี่แบบนี้เลยนะ
เติมเกม Path of Exile สอง เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมให้บริการแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Path of Exile สอง นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne นะครับผม และวันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของการซื้อ costume ให้ตรงกับตัว POE สอง และวิธีการซื้อเข้ามาจากหน้าเว็บไซต์เข้าสู่ตัวละครเรานั่นเองใน POE สอง นะครับ แล้วจะไปดูในส่วนของวิธีการหาของมาครับเบื้องต้นว่าเราควรเก็บของ Level Base เท่าไหร่ ถึงจะเหมาะกับการ craft ที่เราต้องการนะครับ ก่อนจะไปรับชมไงขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะฮะว่าผู้ชมเนี่ยโดน costume แมงกะพรุนเหมือน Sigma หรือเปล่าไอตัวแดงๆตอนต้นคลิปนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ รู้สึกว่าจะโดนกันไปหลายคนเลย เอาละครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ POE สอง ดี บี นั่นเองนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์เบื้องต้นที่จะทำให้คนดูรู้ว่าตัว costume ต่างๆนะครับจะเข้ากับ POE สอง ได้หรือเปล่านะครับในส่วนของการซื้อจากเว็บไซต์ POE หนึ่ง นั่นเองนะครับวิธีการง่ายๆครับ เดี๋ยว Sigma จะเอาลิงก์ตรงเนี้ยให้ใต้ description นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ YouTube อะนะครับอาจจะไม่วางไว้ใต้ description นะครับก็เป็นตรง top comment ละกัน หรือว่าตัวที่ปักหมุดไว้อย่างเงี้ยครับก็จะเอาไปวางไว้ตรงที่ปักหมุดคอมเมนต์ละกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนนะครับวิธีการเข้ามาเมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็น ยู เอส แบบนี้นะ POE สอง ดี บี T W slash แล้วก็ U S แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ตรงนี้ใช้ keyword คำว่า tran นั่นเองนะครับนี่ tran แบบนี้เลยนะครับ ขวาบนนะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะมีคำว่า micro transaction ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เลือกหัวข้อตรงนี้เลย micro transaction ห้าสี่เจ็ด ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ ทีนี้ครับ มันก็จะเป็น list ของตัว costume ต่างๆนะครับ ที่ซื้อในเว็บไซต์ POE หนึ่ง ได้ แล้วสามารถนำไปใช้ใน POE สอง ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆตัวที่เป็นตัว costume พวกนี้นะครับ มันไม่สามารถใช้กับ POE หนึ่ง ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเช็คตรงนี้เลยนะครับ วิธีการก็บอกไปแล้วนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเลือกดูได้นะครับ มันก็มีจำกัดอยู่ไม่ได้เยอะมากเหมือนเท่าหน้าเว็บไซต์ POE หนึ่ง นะ ตรงนี้ก็มาเลือกได้ บางอย่างก็ซื้อได้ในเกม POE สอง เลย บางอย่างก็ต้องไปกดหน้าเว็บไซต์ POE หนึ่ง และถ้าสมมุติว่าเราเลือกได้แล้วนะครับ ได้ชื่อแล้วเราก็ไปที่เว็บไซต์ POE หนึ่ง ตรงนี้ก็จะใส่ให้ด้วยตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ อ่า เราจะเข้ามาสู่เว็บไซต์ POE หนึ่ง ทำการล็อกอินตัวละครให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมา มันอาจจะเป็นชื่อของ POE หนึ่ง แหละนะครับ แต่ว่ามันเชื่อมกับ POE สอง แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราไปที่ช็อปตรงนี้นะครับ แล้วก็หาเลือกตัว Micro Transaction ตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะเป็นหัวข้อของ costume ต่างๆเลยนะครับ อย่าง Sigma แบบต้องการตัวที่มันเป็นออร่าออร่าหรือว่าไอตัวแมงกะพรุนต้นคลิปใช่ไหมซิกมาก็อาจจะมาหาตรงนี้นะครับ นี่ตัว character คลิกเข้าไปตรงนี้อ่านะครับ นี่แล้วก็ลองมาดูว่าตัวแมงกะพรุนอยู่ตรงไหนนี่คือตัวนี้นะฮะแมงกะพรุนของซิกมาต้นคลิปเนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหมนะครับอ่าตัวของแมงกะพรุนเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะฮะนี่บอกเลยนะครับว่าเรืองแสงหลายสีก็ราคาประมาณนี้ เมื่อเรากด buy ไปปุ๊บนะครับ มันจะหักแต้มที่มีในเกมที่เราเติมเงินเข้าไปนะครับหักเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเติมเพิ่มนะครับ ก็คือต้องมีแต้มก่อนถึงจะเข้ามาซื้อในหน้าช็อปตรงนี้ได้ ก็เพื่อนๆก็เลือกหาซื้อของแต่ละหัวข้อแล้วกันว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับ ก็เนี่ยก๊อปไปตัว Volt Emperor ตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าตัวเว็บไซต์เนี่ย Volt Emperor มันมีหรือเปล่าก็แค่แบบ search หาแค่เนี้ยวางไปอย่างนี้นี่เห็นไหมว่า Volt Emperor เนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าซื้อ Volt Emperor ที่ตัว POE หนึ่งอ่ะมันก็จะไปแสดงผลที่ POE สอง นั่นเองนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างจาก POE หนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเหล่านี้นะครับมันไม่ได้สามารถใช้กับ POE สอง ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คด่านแรกที่ตัวนี้ก่อนนะครับ หรือว่าเข้ามาดูที่ POE หนึ่ง เลยนะครับ ถูกใจตัวไหนคลิกไปก่อนแต่อย่าเพิ่งซื้ออาจจะก๊อปชื่อมาก่อนเนี่ยครับ Astral Character Effect ตัวเนี้ยนะครับอ่ะเผื่อคลิกเข้าไป ปึ๊บก๊อปมาอ่าเอามาวางตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น Astral Portal แสดงว่ามันไม่ได้มีตัวนี้นะครับ ที่เป็นเอฟเฟกตัวละครแบบเนี้ยอยู่ใน POE สอง มันเลยไม่แสดงผลตรงนี้นะครับ ชื่อมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีนั่นเองนะครับอ่ะวิธีเช็คง่ายๆ เบื้องต้นเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็น part ของการหา costume ที่คนดูชอบถามซิกมามาเยอะมากสำหรับการที่จะซื้อ costume ให้มันตรงกับ POE สอง นะครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของการหาเลเวลอุปกรณ์นะครับ base level เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อการ craft ของเรานะครับ อย่างซิกมาเวลาหาก็ใช้ในส่วนของเว็บไซต์ตัว POE สอง ดี บี เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ ง่ายดีนะครับตรงภาษาไทยนะฮะอย่างซิกมาจะหาตัวไม้วรยุทธ์สักอันหนึ่งนะครับ ควรเก็บเลเวลเท่าไหร่ถึง craft แล้วมันจะดูแบบแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะซิกมาคลิกเข้าไป อันนี้ก็ทำให้ดูอันนึงนะครับ ที่เหลือคนดูก็ลองไปเล่นกันเอาเองนะครับ ก็ในในหน้าแรกเลยนะครับ คลิกที่ไม้พองเนี่ยนะฮะปึ๊บมันจะบอกในส่วนของ base ตัว option นะครับ อย่างไม้พองเนี่ยการ craft ดีๆเลยมันต้องมีกายภาพสูงๆ ถูกไหมครับ เป็นกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ครับเวลาเราคลิก option เนี่ย อันนี้คือ option prefix ด้านหลังคือ suffix นะครับ เวลาเราคลิก option prefix ก็คือกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเดียวๆเลยนะ ที่ไม่ใช่ไฮบริดคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ว่าอันดับแรกเลยมันจะบอกว่าเลเวลหนึ่งนะครับ จะมี option ของประมาณนี้ สี่สิบถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บเลเวลสูงสุดที่เลเวลแปดสิบสอง นะครับ มันจะมี option เพิ่มความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลย คือ tier สุดนั่นเองนะครับ ก็ลองนับดูว่าเป็น tier อะไร คือ tier สุดของตัวไม้พองตัวนี้ ถ้าหากว่าเราเก็บไม้พองตัวนี้ไม่ถึงเลเวลแปดสิบสอง หรือ base item level ไม่ถึง แปดสิบสอง เนี่ย มันก็จะอยู่ในช่วงเลเวลเจ็ดสิบสาม ตรงนี้ ก็คือความรุนแรงเนี่ยนะครับ มากสุดได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะครับ แต่พูดถึงว่า option ที่สุ่มแล้ว tier สูงที่สุดของไม้พองที่มันไม่ถึง แปดสิบสอง นะครับ มันก็คงอยู่ที่ตัว base เจ็ดสิบสาม ตัวนี้นะครับ อ่า หรือว่าถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบสาม อีกก็จะเป็น base หกสิบ และมันก็จะต่ำลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าเราควรเก็บเท่าไหร่ดีนะครับ หรือว่าเราอยากที่จะขายของใน option ประมาณไหน หรือว่าอยากทำ tier สุดเลย ถ้าอยากทำ tier สุด อยากสุ่ม tier สุดก็พยายามเก็บตัว แปดสิบสอง เยอะๆ แล้วก็มากดสุ่ม option ให้มันติดกายภาพตรงนี้มันก็จะขายแพงอะไรแบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น part ของการซื้อขายหรือเก็บ item นั่นเองครับ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกสักตัวนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเอาตัวในส่วนของซองธนูเนี่ยครับ อ่ะ หน้าแรกซองธนู เลือกซองธนูมานี่ครับ ซองธนูบอกเลยว่ามี option prefix ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ suffix แบบนี้ แล้วก็อาจจะดูในส่วนของเพิ่มความเสียหายด้วย skill ธนูตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับปึ๊บ สังเกตว่า tier สุดของการเพิ่มความเสียหายสกิลธนูที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดของซองธนูอยู่ที่เลเวลแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นการเก็บซองธนูถ้าอยากออปชั่นให้ tier สุดของออปชั่นเพิ่มความเสียหายด้วยสกิลธนูควรเก็บที่เลเวลแปดสิบเอ็ดแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้คนดูดูนะอ่ะอย่างตัวเก่งอีกก็จะเป็นในเรื่องของเลเวลสกิล projectile ทุกสกิลควรเก็บที่ซองธนูเลเวลเท่าไหร่ใช่ไหมคลิกเข้าไปนะครับก็จะมีอยู่สองออปนะครับมากสุดแค่ projectile ทุกสกิลบวกสองนะครับต้องเก็บซองธนูเลเวลสี่สิบเอ็ดขึ้นไป อะไรประมาณนี้มันถึงจะออกเลเวลสองถ้าต่ำกว่าสี่สิบเอ็ดไม่ออกเลเวลสองจะออกเลเวลหนึ่งนะครับถ้าเราสุ่มได้นะครับประมาณนี้ดีกว่านะครับยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าเว็บไซต์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างให้เราเล่นนะครับลองไปกดเล่นดูซิกมาขอทำเบื้องต้นแค่สองหัวข้อนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะอยากรู้อะไรพิมพ์ถามทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วยแล้วจะเอาทริค ต่างๆมาบอกคนดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคงเจอกันใน live stream นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสวัสดีครับ